สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
แท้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 ถึงเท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 还有有过宝珠节，七四七手节，得得得得得得，七点八度线，他的三不出，王朝的满在长天，腾腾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 腾。张一主，神机无言，得得得得得得，家里主，四沙八宝班，得得得得八个班，家老的主，一身剑，得得得得得，大地的主，是怎么不把？
这边的主一声是单得得得得得得，走走得得得得一千简单，神奇的跨我间，文看太眼前。 <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าดูดวงดาวไปวันๆนะประจำในวันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคมนะขึ้น 3 ค่ำเดือน 6 ปีค้านขาน นะขานสายมูนะในวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถที่จะทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับนะนะแหมคิดถึงซีรีส์เปาบุญจิ้นนั้นเนี่ย ดูมารวมตั้งปีกว่าโอ้โหซีรีส์ของเปาบุญจิ้นเนี่ยนะที่ช่อง 3มาฉายนะ มีตั้งอุ้ยหลายตอนนั้นนะ กว่าจะจบไปดูเนี่ยครึ่งปีครึ่งประมาณนี้สงสัยนะ น่าจะ เมื่อไหร่จะเอามาฉายอีกนะจะได้เป็นทาสเปาบุญจิ้นต่อใช่ไหมถ้างวดนี้เอามาฉายนะให้คุณให้ช่อง 3เอามาฉายเนี่ยประมาณสักเย็นๆหัวค่ำก็พอแล้วนะอย่าทรมานสังขารอาจารย์มากจนเกินไปแล้วนะเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะตาเป็นหมีแพนด้าเลย <laughs> นะโอเควันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งด้วยเช่นกัน นะซึ่งเป็นวันเขาเรียกว่า โชคใหญ่ในชันษา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีมหาเศรษฐีใหม่ในช่วงข้ามคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาเศรษฐีใหม่เนี่ยนะก็คือ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะที่คุณเข้ามาดูคลิปของอาจารย์ไม่ว่าคลิปไหนก็แล้วแต่นะ รวมถึงคลิปนะครับผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในจันทร์สาล้านล้านนะในวันที่ 2 พฤษภาคมก็มีคนให้ความสนใจเยอะแยะ เข้ามาดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปที่อาจารย์ทำเนี่ย นะให้ทุกคนมีความสุขเพราะอะไรเพราะความสุขโชคลาภนั่นจะเข้ามาหาคุณ นะครับแต่ถ้าทำแบบโอ้ยเครียดหน้างิ้วคิ้วขมวดมีแต่ไม่ดีมีแต่ปัญหาเนี่ยนะ เคราะห์กรรมมันจะเข้ามาแทนนะโรคภัยไข้เจ็บก็จะเกิดขึ้นแทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะให้แต่ความสุขคุณจะได้มีโชคลาภตลอดไปไง บางคนก็คิดไม่เป็นโง่เง่าเต่าตุนนะสักได้แต่ว่าพูดนะนู่นนี่นั่นใช่ไหม ไม่เข้าใจถึงเจตนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ถูกจริตกับอาจารย์เนี่ยนะก็ให้คุณไปที่อื่นนะกันนะคุณไปหาคนที่มีศีลเสมอคุณนะไปให้ไปให้พ้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ช่องนี้จะมีแต่ความสุขเข้าใจไหมนะขี้เกียจพูดมากอะไรพวกนี้นะพูดไปก็เท่านั้นหัวเนี้ยนะจะต้องมีแต่ในเรื่องของความสุขนะครับเพราะฉะนั้นความทุกข์ความเศร้าความโศกเนี่ยโยนทิ้งไปก่อน นะแล้วถ้าปัญหาต่างๆเก็บไว้ในลิ้นชักเก็บไว้ในลิ้นชักนะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเสื้อผ้าเก่าๆอย่าใส่นะครับให้ใส่ชุดใหม่สีฉูดฉาดเข้าไปที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น3ค่ำถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เหมือนกันก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ท่านรักมากถือว่าคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมดีนะสาหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแหมถ้าใครมีของดีนะ น้ำมันพงน้ำมันพรายน้ำมันจันทร์น้ำมันมะกอก นะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับชโลมนะอาบน้ำแร่ชาแช่น้ำนมอมน้ำไวตามิว <laughs> โอเค นะอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ เอาเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเลยแล้วกัน นะเสี่ยงเซียมซีประจำในวันนี้นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ สาธุวันนี้นะวันแห่งความร่ำรวยนะครับแต่คุณคิดสิ่งใดขอให้สมหวังขอให้ถูกลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1แจ็คพอตในวันนี้ นะถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยก็ขอให้คุณถูก30ล้านบาทกันทุกๆคนเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ต่างประเทศซึ่งเป็น FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนนะอยู่ต่างประเทศก็ขอให้คุณซื้อลอตโต้ถูก100 ล้านพันล้านหมื่นล้านสาธุ เรียบร้อยนะสมหวังนะโอเคเพราะฉะนั้น CMC ได้ใบที่73เอ๊ะ73ต้องร้องเอ๊ะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วไม่พูดซ้ำ นะคุณไปดูในคลิปที่อาจารย์เคยพยากรณ์มาแล้วกันนะเดี๋ยวเลขมันตกใจ อันนี้เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูสถานการณ์ให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเข้าไว้ดีสุดสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะประสบผลความสำเร็จนะ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจ นะในดวงชะตาของคุณแต่คุณก็ไม่ควรที่จะคาดหวังไว้สูงจนเกินไปนะครับมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ นะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายให้ประคับประคองกิจการไปก่อนดีที่สุดนะในด้านของการสมัครงานเนี่ยนะครับคุณก็มีโอกาสได้งานทำนะ คะแนนสอบของคุณก็ถือว่าสูงกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยนะก็อาจจะหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยพยายามรักษาให้ดีที่สุดนะแล้วก็ให้รีบปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะหมอหัวโตกับแพทย์หญิงจำกึมนะในการรักษาคุณก็จะหายเป็นปกตินะครับถ้าคุณไม่ปกตินะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคต่อมต่างๆนะต่อมนู่นต่อมนี่นะรวมถึงต่อมสำออยด้วยนะนี่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแล้วก็โรคบริเวณทางหน้าอกช่องท้อง นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพน้ำสมุนไพรเหตุชื่อแดงสกัดตาหลินเจรินนะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นะปรับสมดุลให้กับร่างกายนะครับ ช่วยในเรื่องของเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมัน นะไหลเวียนโลหิตนะออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายช่วยในเรื่องของโรคเกาต์โรคกระดูกนะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลตามเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันต่อเลยนะครับนั้นตามดวงชะตาสีที่ควรเว้น นะให้เว้นสีแดงแดงไม่ดี นะครับในดวงชะตาสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองขาวม่วงส้มและฟ้าสีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีม่วง แล้วก็สีส้มได้ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีแดงในวันนี้คนเกิดในวันอาทิตย์ นะให้ระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับในดวงชะตาแล้วก็ ต่อมาคนดีสุดคนเกิดในวันเสาร์ นะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากสิ่งเก่าๆด้วยเข้ามาในวันนี้นะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดกล้ามเนื้อภูมิแพ้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางวันคุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคุณก็จะมีเงินมีทองมีกระตัง เพื่อเงินเข้านะคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะเดี๋ยวค่อยไปต่อกันในเรื่องของโชคลาภทีเดียวเลยนะครับพูดถึงในเรื่องของตัวเลขนำโชคอย่างเดียวนะในวันนี้งั้นตามดวงชะตาในวันนี้ก็ถือว่า ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีก็ยังไม่ดีอยู่นะครับในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็ จันทร์ทับ ดาว พุธจันทร์ทับพุธเนี่ยช่วงเที่ยงคืน14นาทีดึกแล้ว นะก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีคนมารักมาชอบนะ และแต่ดาวพระจันทร์ย้ายเนี่ยนะครับช่วง 01:45 น.ก็เข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวลัคนาราศีพิจิกตำแหน่งก็เป็นหมาอุดหมายถึงวาสนาสูงส่งทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จนะครับงั้นเลข2เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสมามืดนะเพราะฉะนั้นจับตาดูเลข2นี้ไว้ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเลข2เลขแอบของเลข2ก็คืออะไร8401นะครับแต่พูดครั้งเดียวพอ โอเคอันนี้ต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของเลขนำโชคนะครับเลขโชคลาภในประจำในวันนี้ก่อนนะครับตามดาวจรนะของวัน ที่2พฤษภาคมนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับราศีใดที่เป็นราศีหลักแห่งโชคลาภนะครับก็คือชาวลัคนาราศีกันนะชาวลัคนาราศีกันถือว่าเป็นราศีหลักแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นตัวเลขของดาวเสาร์เนี่ยนะครับดีมากนะครับหมายถึงเลข7เนี่ยจะเป็นเลขนำโชคนะและในดวงชะตาของคุณเนี่ยบ่งบอกถึงว่าชาวราศีกันเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองนะครับจากโชคลาภและความสำเร็จต่างๆนะหรือตัวเลขเก่าๆเนี้ยจะนำโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีกันก็ได้นะครับอันนี้คือราศีที่เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยนะ สีที่ดีที่สุดเลยก็คือสีม่วงนะครับสีม่วงนี่จะนำโชคลาภมาให้นะครับสีที่ไม่ดีคือสีแดงนะให้เว้นไปเลยสีแดงไม่ดี นะครับและถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทไหนนะครับอันนี้ก็บอกอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นซื้อกับบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ผิวคล้ำพูดจาไม่ค่อยเพราะนะครับหรือว่าบางครั้งในพูดออกมาแล้วก็จะพูดในแสบสันประมาณนี้พูดอย่างไรล่ะ อย่างเช่น จุกรู <laughs> ไม่ใช่ หรือว่าอะไรนะ แต่ คอเป็นไรอะ <laughs> เสพาติดคอเหรอไม่ใช่เสียงตุ๊กแกนะ ตะแก ตะแก <laughs> แหม โอ้โห มุกแต่ละมุกเลยนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเด่นประจำวันของดาวจรก็จะมีเลข7แล้วก็เลข5นะสีนำโชคบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ซื้อกับบุคคลประเภทไหนก็บอกไปแล้วรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำนะโอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับโชคลาภจะวิ่งเข้าใส่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวเลขของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีเลข3นะครับ และเลข7นะ3และ7นะครับ แล้วก็เลขที่แอบอยู่นะเลขที่แอบอยู่ก็จะมีเลข965นะครับแอบอยู่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้อาจารย์จะพูดเลขแอบให้อย่างละเอียดเลยให้แต่ละลัคนาราศีเนี่ยคุณไปจับคู่เอา นะครับแล้วก็ไป ดูเอานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เลขแอบเนี่ยคือ50 50จำไว้นะครับถ้าอาจารย์พูดถึงเลขแอบเนี่ยคือ50 50% นะเพราะฉะนั้นตัวเลข3นะจะเป็นเลขนำโชคนะครับแล้วก็เลข7เนี่ยก็ถือว่าแอบอยู่นะ แล้วก็เลข965ถือว่าแอบอยู่ด้วยเช่นกัน นะของชาวลัคนาราศีเมษนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ย ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำแหมดีมากเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตรในดวงชะตาและในวันนั้นเนี่ยพฤหัสเป็นมูลละโอ้โหคุณได้เนื้อเนื้อเลยเนื้อเนื้อเลยของลาภะ โชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรับทรัพย์เยอะๆนะถ้าหลักแสนหลักล้านร้อยล้านขอให้โชคดีแล้วกันนะเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับของคุณก็จะมีเลข965นะครับและเลขแอบของ965คืออะไรคือเลข3ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลข3 50 50% ของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะหมายความว่าอย่างไรก็หมายถึง3เนี่ยจะมาคู่กับ5ก็ได้คู่กับ6ก็ได้คู่กับ9ก็ได้ นะอย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษเนี้ยคุณมีเลข3อยู่ภพลาภะ นะและเลข7ถือว่าแอบกับเลข3อยู่คุณอาจจะเอา3773ก็ได้อันนี้คือตัวอย่าง นะและแอบ9กับ5แอบอยู่ก็50 50เหมือนกันนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับยังไงคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวเลขของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะมีเลข8410นะครับนะ8410นะ แล้วก็เลขแอบ นะเลขแอบก็คือ965นะครับ965แล้วก็2ด้วยนะในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภและจะได้รับความสุข นะชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีตัวเลขก็คือเลข2อยู่ภพลาภะ นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เลขแอบของ2ก็จะมี8410นะครับก็ถือว่าแอบอยู่นะในดวงชะตา แล้วก็965นะครับตัวเลข965คืออะไร อยู่ในกลุ่มของตัวเลขซึ่งมีความสุขหมายถึงตัวเลขกลุ่มนี้อยู่ภพสุภะ นะในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับต่อมาเลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภและได้รับความสุขด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับกลุ่มตัวเลขแห่งความสำเร็จเนี่ยก็จะมี8410นะฉะนั้นตัวเลขซึ่งเป็นเลขแอบของ8410คือเลขอะไร965ครับ50 50นะเพราะฉะนั้น965นี่คือ50 50ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีกันนะคือชาวลัคนาราศีกันอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปตอนต้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของคุณเนี่ยนะเลข7เนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในภพปุตตะ นะหมายถึงเนี่ยคุณสามารถนำเลข7เนี่ยไปเสี่ยงโชคลาภได้นะก็จะถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะหรือไม่ก็เลข2ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ดูนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านหุ้นส่วนนะครับเจรจาต่างๆคู่สัญญาต่างๆรวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะครับงั้นตัวเลขของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคุณจะมีเลข3นะครับเลข3เนี่ยนะและเลขแอบคืออะไรก็คือเลข7ครับ มันเลข7เนี่ยก็ถือว่า 50-50% นะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะแต่ตัวเลขของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ก็จะมีเลข965นะ965ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยทรัพย์สินต่างๆนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคือถ้าดาวพฤหัสบดีคุณดีเนี่ยนะไม่เป็นกาลกินีใน1ปีเนี่ยนะ ชีวิตคุณจะโชติช่วงชัชวาล ชีวิตคุณจะล่ำซำมีกินมีใช้ครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ชาวราศีมีนกับชาวราศีธนูเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณจะดีเด่นมาก ในปี 65 นะครับ มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยยั่งยืนเอ๊ะจะเป็นสโลแกน <laughs> รัฐบาลนึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกเลยนะ อันนี้เดี๋ยว ของชาวลัคนาราศีธนูนะคือชาวราศีธนูเนี่ยให้คุณไหว้ขอพร นะครับขอโชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับคือถ้าคุณไหว้ตามเนี่ยอาจารย์ได้แนะนำไปหลายคนแล้ว นะครับ คือตามดวงเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยจะเดินมาบอกคุณเลยในช่วง2 เดือนนี้ ให้ซื้อเลขนี้สิ นะให้เปิดคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวสิจะได้รู้เลขโชคลาภเป็นอย่างไรนะให้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอเลขนะครับเพื่อให้มาบอกในความฝันหน่อยนะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ตัวเลขของคุณก็จะมีเลข 8410 นะครับแล้วก็เลขแอบก็คือ965แอบอยู่เพราะฉะนั้น965เนี่ยก็คือ 50-50% นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่ นะชาวราศีมังกรดวงชะตาของคุณเนี่ยควรที่จะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภถึงจะดีจึงจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยถ้าไปซื้อลอตเตอรี่หรือตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องมีเซนส์ของตัวเองด้วย เซนส์ลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยจะบอกว่าเอ๊ะเลขนี้เลขนี้แหละ นะในดวงชะตาของคุณนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเลข2นะครับเลข2และเลขแอบก็คือ8410แอบอยู่เพราะฉะนั้น8410เนี่ย 50-50% คุณก็เอามาจับคู่กับเลข2ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่ด้วยเช่นกัน ชาวราศีกุมเนี่ยนะแหมดาวพฤหัสบดีคุณเป็นเกษตรเนี่ยคือบางทีเนี่ยคุณมีโชคคุณได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ กระเป๋าคุณจะตรง <laughs> อันเนี้ยแน่นอนคือตามดวงชะตาเนี่ยนะถ้าดาวพฤหัสบดีคุณไม่เสียเนี่ยนะ คุณแหมคุณดีแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะตามดวงชะตาเนี่ยนะคุณมีดาวเกตเข้ามาอยู่ในภพการเงินด้วย นะครับตัวเลขของคุณเนี่ยก็จะมีเลข965นะ965นะครับ และเลข3ก็ถือว่าแอบอยู่ เลข3ก็ถือว่าแอบอยู่นะในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะคือชาวราศีกุมเนี่ยเคล็ดลับ ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดีคุณคิดจะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระช่วยเหลือคนอื่นนู่นนี่นั่นนะตามกำลังศรัทธาที่คุณสามารถช่วยได้นะครับซึ่งเป็นในทางสาธารณประโยชน์ในทางบุญกุศลเพื่อช่วยเหลือคนช่วยเหลือ สรรพสิ่งช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยนะเงินคุณจะไหลมาเทมานาชาลติอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันแน่นอนเลยนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากตัวเลขเก่าๆเดิมๆไม่รู้กันนะตัวเลขเก่าๆเดิมๆของคุณนะคุณก็ไปดูเอา นะเลขอะไรนะครับแล้วก็หรือไม่ก็เลข7ก็ได้นะเลข7สบาย7 7อะไรแล้วคุณก็ต้องมารอดูเลขของอาจารย์ว่าเอ๊ะ7จะไปคู่กับอะไรดีนะ <laughs> ก็ขอให้คุณโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จในวันนี้เลยนะครับโอเคต่อมานะจะมาถึงเสียงไพ่ยิปซีดูประจำวันนะครับว่าดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่1นะครับ นะ ชุบใบที่2ชุบใบที่3โอเคเวลา10วินะครับเริ่มเจ๊กโง่ซาสีโง่ชิป่วยก็จับนะคนเลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า โอ้โหได้เดอะซันครับขอแสดงความดีใจด้วยนะแหมวันนี้คุณจะมีโชคลาภเลยนะคุณจะสมหวังทุกอย่างเลยการงานการเงินความรักดีมากเลยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า โอ้โหได้10เหรียญแหมขอแสดงความดีใจด้วย คุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จธุรกิจดีการเงินดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเงินเข้านะนับเงินเป็นฟ่อนเลยนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3นี่คุณได้ฟ้า Wheel of Fortune นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภเข้าข้างคุณแล้ววันนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จมีโชคใหญ่ในชนะสาแหมวันนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งหมดเลยนะครับFC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนนะ โอเคนะครับในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แจ็คพอตกันทุกๆคนเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ